สวัสดีค่ะ ก็พบกับมด Cinnamongal อีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานเลย วันนี้เราจะมาทำ How to ให้ดูกันค่ะ เป็น How to สไตล์เจนนี่ในละครเรื่องกลรักลวงใจนะคะ ก็เจนนี่เขาจะชอบแต่งหน้าโทนที่ผิวดูสีแทนหน่อย แล้วก็มันจะดูเป็นธรรมชาติ แต่ว่ามันเป็นการไล่เฉดสีนะคะ ที่ตาก็จะเป็นโทนน้ำตาล smoky แต่ว่าดูนัวๆเป็นธรรมชาติ แล้วก็แก้มก็จะออกเป็นโทนน้ำตาลชมพูนะคะ แล้วก็ปากนี่ก็จะเป็นโทน Nude น้ำตาล Nude ชมพูน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ base จะเป็นน้ำตาลหมดเลย แล้วก็หน้าก็เขาก็จะดูสีแทนๆ แล้วก็ดูดูกลืนไปไกลไปกับสีผมเขาด้วย ก็วันนี้เดี๋ยวมดจะมาลองแต่งให้ดูกันค่ะ โอเค ก็เริ่มต้นเดี๋ยวมดจะใช้รองพื้นสอง สอง สองแบบนะคะ แบบครีม แบบครีมเบอร์หนึ่งศูนย์สาม ตัวนี้จะใช้ทำ shading กรอบหน้า แล้วก็แบบ liquid เบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะ มาดูกัน
It's my way, my way, my way, it's my it's my way, my way, my way, it's my it's my brain, my brain, my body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 . I began to, I began to float, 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 float. Beheld and beheld and beheld and beheld. Wave, wave, wave. It's my, it's my wave, my wave, wave. It's my, it's my wave, my wave. I began to float, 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 float. Beheld and beheld and beheld.
พอเราลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ดูรายละเอียดเล็กน้อยว่าเรามีรอยอะไรตรงไหนบ้างนะคะ แล้วก็ใต้ตาของเราก็จะเก็บด้วยคอนซีลเลอร์ เราก็แตะสีเข้ม เก็บรอยเอ่อเล็กๆที่ที่รู้สึกว่ามันสีมันไม่เท่ากันนะคะค่ะ ก็พอเราเก็บรอยเสร็จเราจะใช้สีล่างสุดนี้นะคะ มันจะออกสีพีชนิดนึง เก็บรอยคล้ำใต้ตานะ เห็นไหมคะว่ามันจะพรางรอยคล้ำออกไปได้เลย แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยค่ะ กด ลงไปนิดนึง เพื่อให้คอนซีลเลอร์เขาเซตกับผิวนะคะ โอเคค่ะ พอเอ่อเราเก็บรายละเอียดใต้ตาแล้วก็รอบหน้าเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูตรงปีกจมูกนะคะ ใช้สี เดิมนะคะ เนี่ย เกลี่ยตรงร่องปีกจมูกนิดนึง
I began to, I began to float, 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 and beheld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 , wave and wave and wave, my, my wave and wave and wave.
พอเราได้ทรงคิ้วที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ใช้ตัวมาสคาร่าคิ้วเนี่ยค่ะ เอ่อ เลือกสีอ่อนนะคะ เป็นสีออกน้ำตาล แล้วก็ปัด เก็บรายละเอียด ขนคิ้วค่ะ แล้วก็เพื่อ แล้วก็ย้อมสีด้วย เพื่อให้สีคิ้วดูอ่อนลงนะคะ ค่ะ พอเราได้รูปคิ้วแล้วนะคะ เราก็ต้องมา เก็บรายละเอียดของโครงหน้าให้ได้รูปกันนะคะ โดยใช้ตัว Face Palette ค่ะ มดเลือก Face Palette อ่า หนึ่งศูนย์สาม นะคะ เพราะว่าจะเป็นสีโทนที่เข้มที่สุดนะ เราก็เริ่มเลยโดยที่ เรามาสร้างสันจมูกกันก่อนค่ะ เราใช้สีเข้มนะคะ จากนั้นเราแตะสีที่เป็นไฮไลท์นะคะ ลงบนสันจมูกเลย เจนนี่เขาก็ shading เยอะเหมือนกันนะ หน้าเขาก็เลยดูเป็นโครงเยอะเหมือนกันนะคะ จากนั้นเก็บด้านข้างแก้มนะคะ เราเฉดขนาดนี้เลยเพราะว่ามดจะให้เขาเป็น เสมือนสี ปัดแก้มของเราไปด้วยเพราะว่าเจนนี่เขาใช้โทนน้ำตาลชมพูนะคะมดก็ลงเป็นน้ำตาลไปเลยแล้วเดี๋ยว ค่อยปัดชมพูตรงหน้าแก้ม เก็บขอบหน้าผากเราด้วย จากนั้นนะคะใช้สีปัดแก้มค่ะสีออกโทนชมพู <coughs> แดงเนี่ย แตะลงไป ที่หน้าแก้มเลย ตาลนะคะ แตะสีขาวมุก ลงทั่วตาก่อนเลย จากนั้นแตะสีน้ำตาลนะคะ คัดเบ้าเก็บรายละเอียด ก็จะได้เบ้าตาสีน้ำตาลนะคะที่ที่กลืนกันกับสีมุกนะ ล่างนะคะก็ใช้สีน้ำตาลเนี่ย ไล่เป็นขอบเลย แตะสีขาวลงหัวตานิดนึงค่ะ
Brain, see my body, my body, my body, my body. I began to, I began to, I began to, I began to float, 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 float. It's my, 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 it's my. I began to, I began to, I began to, I began to float, float.
พอ liner แห้งแล้วนะคะเราก็ ปัดมาสคาร่านะคะ ปัดมาสคาร่าแล้วก็เขียนอายไลเนอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลือกขนตาที่ ดูเป็นธรรมชาติแบบผิวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ติดเข้าไป ค่ะ ก็ติดขนตาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะดูฟูหน่อยแต่ว่าตรงปลายเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาตินะ พอดูไกลๆก็จะดู ดูแค่มีแบบช่วงของขนตานะคะ โอเคนะคะ ก็ ตอนนี้ครบทุกอย่างแล้วเหลือปากอย่างเดียว สีปากมันเป็นสีออกชมพูแดงนะคะ เราต้องกลบ ด้วยสีที่เป็นโทน Nude มากๆเลยนะ มดใช้ เอ่อ ซี ศูนย์ สอง นะคะ เป็น Nude Nude เลย เราทาลงไปเลย ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับลุคของเจนนี่ในกลรักลวงใจนะคะ อยากกอดพี่เคนบ้างจังเลย <laughs> ก็เนี่ยค่ะ เป็นลุคที่ดู อันนี้เป็นภาพรวมพอมดปล่อยผมออกมาแล้วนะคะ ก็จะดูเป็นธรรมชาติมากๆเลย แต่จริงๆ อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะ มดก็แต่งลงไปเยอะเหมือนกัน เตรียมผิวอะไรผิวเยอะเหมือนกัน แต่ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการที่เรา สร้างมิติขึ้นมาให้กับใบหน้าค่ะ ก็คือมีการ shading มีการไฮไลท์ขึ้นมานะ แล้วก็การเลือกสีที่ดูเป็นธรรมชาติค่ะ ก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ หวังว่าจะเอาไปใช้กันได้ ไปประยุกต์ใช้กับสิ่งเครื่องสำอางที่ตัวเองมี แล้วก็แต่งออกมากันได้นะคะ ลุคนี้น่าจะเป็นลุคที่ เอ่อแต่งในชีวิตประจำวันได้ด้วย เพราะว่าก็ดูไม่ได้เยอะมากเกินไป ยังไงพบกันใหม่คราวหน้าค่ะกับวิดีโอ ที่มดจะมา สอนเทคนิคต่างๆนะคะ ภายในเดือนนี้แหละ มดจะพยายามคลอดออกมาอีกหนึ่งวิดีโอให้ได้นะคะ ยังไงวันนี้ไปก่อนขอบคุณที่ติดตามชมจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ